พูดถึงการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เรามักจะนึกถึงแต่เรื่องของเศรษฐกิจนะคะหรือว่า AEC แต่จริงๆแล้ว 3 เสาหลักที่สำคัญ มีเสาเศรษฐกิจแล้วมีเสาความมั่นคง แล้วก็มีเสาเรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะคะ ในเรื่องนี้เองค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะดำเนินการขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของอาเซียน มีการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน เป็นมิติใหม่ในการที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ไปจนถึงวัฒนธรรมของอาเซียนด้วยกันเองนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดรอภินันท์ โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ จะมาให้ข้อมูลรายละเอียดของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนในประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านปลัดสวัสดีครับ ครับท่านปลัดแรกทีเดียวผมต้องเรียนถามคำว่าศูนย์กลางวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียนบางทีคนฟังอาจจะรู้สึกเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม
ครับครับ
อยากให้ท่านอธิบายอย่างเป็นรูปธรรมนะครับว่ามีความหมายว่าอะไรครับท่าน
คือผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วศูนย์กลางนี่มีหลายศูนย์นะครับถ้าเผื่อประเทศไทยเราจะลุกขึ้นมาบอกว่าเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเนี่ยคงจะยากที่จะรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ
การมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วการที่เราตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราต้องการให้ทั้ง9ประเทศสมาชิกเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ยเรามองว่าศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนที่เกิดที่เมืองไทยนั้นเนี่ย
อืม
เป็นศูนย์ที่ให้ทั้ง9ประเทศเนี่ยเข้ามาหลอมรวมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่7สิงหาที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการ
อืม ครับ
ตอบรับอย่างดียิ่งท่านเลขาธิการอาเซียนเนี่ยมาเองนะครับแล้วก็มี
อืม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของลาวของกัมพูชาของเวียดนามเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ศูนย์เนี่ยมันกระจายไปได้หลายจุดเพราะฉะนั้นของเราที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการ
ครับ
ขับเคลื่อนเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะ
อา
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า เราทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยขับเคลื่อนเป็นการผนึกกำลังนะครับแล้วก็เป็นการผลักดันให้เห็นถึงเรื่องของอุตสาหกรรมวัฒนธรรม
โอ้ครับ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
คำว่าวัฒนธรรมนี่ผมคิดว่าเป็นพลังที่นุ่มนวลนะครับเป็นพลังที่อ่อนนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกว่าเราจะไปทำเศรษฐกิจกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
อืม
อืม
ครับถ้าว่าเราเน้นการหวังผลกำไรแต่อย่างเดียวนะครับเราก็คงต้องมองว่า
ครับ
วัฒนธรรมนี่สามารถที่จะนำ การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ นอกจากเปิดพื้นที่แล้วเนี่ยเปิดองค์ความรู้นะครับเปิดสมองนะครับแล้วก็เปิดความยอมรับนะครับการที่เราพูดเสมอว่า
ครับ
รู้เขารู้เราเนี่ยนะครับบางทีเผลอๆเขารู้เรามากกว่าเรารู้เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยของไทยเองก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้นะครับในเรื่องของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบข้างเราครับ
ครับ ครับ
อืม
ปีนี้เป็นปีที่เรากำลังบอกว่าเราจะเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีนะครับแล้วก็ เช็ค rate ครับเช็ค rate ที่ผ่านมาเนี่ยก็
ค่ะ
ทาง โรงเรียนนะครับมหาวิทยาลัยนะครับก็เข้ามา สนใจในศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนของเราได้อย่างมากครับ
ครับ
ค่ะศูนย์นี้ค่ะดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการขับเคลื่อนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็มีการวางแผนให้เวลาคนเข้าชมเนี่ยนะครับ
อืม
จะเป็นการ มีเรื่องขององค์ความรู้มีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่า เราไม่อยากให้พื้นที่มันนิ่งมันตายนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
Interactive ในการที่จะเรียนรู้แต่ละอย่าง
แน่นอนครับแต่ละห้องเนี่ยเราให้องค์ความรู้เช่น
ค่ะ
คำว่าอาเซียนเนี่ยบ่งบอกอย่างไรเช่นที่ปรากฏในภาพนี้นะครับก็มีการเล่าประวัติความเป็นมานะครับมีการนำเอา
อืม
สิ่งของทางวัฒนธรรมมานำเสนอแต่ว่า เรื่องของสุวรรณภูมิเรื่องของอุษาคเนย์เรื่องของที่มาที่ไปในเชิงประวัติศาสตร์นะครับของพื้นที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วอาเซียนไม่ใช่แค่40
ค่ะ
กว่าปีนะครับแต่จริงๆแล้วหลายร้อยปีเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้เราสามารถที่จะให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้สนุกสนานนะครับอันนี้เรา
ครับ อ๋อครับ
อืม
บอกว่าสนุกสนานและเสน่ห์อาเซียนเนี่ยนำเสนออย่างไรให้กับผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาการให้ความบันเทิงด้วยนะครับแล้วการเปิดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราวางแผนไว้ว่าจะมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับมีการขับเคลื่อนมีการแสดงมีการสัมมนา
ครับ
ทำให้อันนี้ท่านเลขาธิการอาเซียนนะครับท่านมาเองเลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านรองนายกก็กรุณามาเปิดงานด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นี่ผมคิดว่าเป็นอย่างที่เรียนนะฮะว่าทำมีพลังที่นุ่มนวลนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะบ่งบอกให้เห็นว่า
ครับ
เปิดแล้วเนี่ยเราจะขับเคลื่อนอย่างไรเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะอธิบายนะครับแล้วให้องค์ความรู้อย่างไรอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยนะครับมีโครงการเสริมนะครับเราก็เปิดเรื่องของ เทศกาลภาพยนตร์อาเซียนนะครับที่
ค่ะ
SF World Trade นะครับก็จะเห็นได้เลยว่านอกจากพื้นที่นี้แล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอื่นๆเสริมอีกมากมายอย่างเช่น เดือนธันวาเราก็จะมีการจัดโขนหรือรามายณะอาเซียน
เออ
โอ้ครับ
นะครับทั้ง 10 ประเทศนี่มา
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมเลยตาม นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอยากจะให้มีเรื่องปฏิสัมพันธ์เรื่องของมรดกวัฒนธรรมนะครับแล้ว
ค่ะ
เราจะยิ่งใหญ่มากนะครับที่จะมีการแสดงโขนหรือรามายณะอาเซียนเนี่ยทั้ง10ประเทศครับ
ค่ะได้ยินคำว่าศิลปวัฒนธรรมแต่ว่าตอนนี้จะได้ยินคำว่าอุตสาหกรรม
ครับ
โอ้โฮใช่
วัฒนธรรมคืออะไรคะ
ครับ ก็คงจะต้องตอบโจทย์นะครับว่าที่เราบอกว่าเรานิยม เคป๊อปเรานิยม
ครับ
Japan Cool เรานิยม
ค่ะ
อืม
เรื่องของวัฒนธรรมข้ามชาติจาก เพื่อนบ้านเรามาเยอะเนี่ย
ครับ
แล้วนั่นคืออุตสาหกรรมของประเทศเขานะครับ
อื
แต่อุตสาหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยถ้าเกิดเรารวมพลังกันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างกระแสหลักของเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าวัฒนธรรมเนี่ยสร้างเม็ดเงินได้
ม อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนนี่มีส่วนร่วมแล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม GDP ได้นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับนักท่องเที่ยว จากวัดพระแก้ว ออกมาแล้วเนี่ยมาหยุดชมที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนที่ถนนราชดำเนินเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดขายอันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเรียนรู้
อืมอืม ค่ะ
เรื่องของวัฒนธรรมอาเซียนได้อย่างดีครับ
อยู่ตรงไหนของถนนราชดำเนินนะคะ
ที่หอศิลป์ร่วมสมัยครับใกล้ๆกับ
อ๋อหอศิลป์ร่วมสมัย
นิทัศน์รัตนโกสินทร์ครับ
ติดกับนิทัศน์รัตนโกสินทร์ก็ไปทางใกล้ๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับติด
ตรงนั้นเลย
ตรงนั้นนะคะ
เลยครับติดเลยครับครับ
อ่ะเห็นบอกว่าวันนี้มีการแสดงนะคะระบำอาเซียนซึ่งเป็นหนึ่งการแสดงที่เราจะได้เห็นเวลาที่เราไปที่ศูนย์ด้วยไหมคะหรือว่าไงคะ
เป็นครั้งคราวครับเราจะมีทั้งการแสดงมีการสัมมนานะครับจะมีเรื่องของการแสดงอาเซียนจะมีเรื่องของการสนทนาเรื่องหุ่นอาเซียนยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
ออกแบบเฉพาะกิจเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงระบำอาเซียนครับ
ค่ะ ค่ะถามอีกสักนิดนึงค่ะไปที่ศูนย์นี้เปิดทุกวันไหมคะกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็หยุดแค่วันจันทร์ครับ
นะคะก็เหมือนมิวเซียมทั่วไปพิพิธภัณฑ์ทั่วไปหยุดวันจันทร์เนาะ
ครับ
วันจันทร์
ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดมากนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่าง
ขอบคุณมากครับท่านปลัดครับ
ค่ะนะคะมาให้รายละเอียดของศูนย์นี้แล้วนะคะเราก็คงอยากจะเห็นเนาะว่าในศูนย์นี้มีอะไรบ้างถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสสามารถที่จะไปชมได้นะคะบริเวณถนนราชดำเนินแต่ว่าวันนี้มีการแสดงระบำอาเซียนเป็นอีกหนึ่งงานในศูนย์นี้ค่ะที่จะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ยิ่งครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะตามที่สำนักงานกสทชนะคะได้ออกมาประกาศให้มีการลงทะเบียน